หลังจากคลายล็อกดาวน์รอบนี้นะครับ ผมตั้งใจจะพาทุกคนนะครับ มาคลายเครียดกัน เอาได้ปลาอีกแล้วครับ โอ้ยปลาเยอะมาก กำเบรกจนมือเมื่อยครับตอนนี้หอยนี่ใหญ่มาก วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเคาะประตูเรือกันนะครับ และจุดที่ผมมาในวันนี้นะครับ คือบริเวณอ่าวแสมสารนะครับ ซึ่งจุดที่อยู่ตรงนี้ก็คือท่าเรือซีวิวแสมสารนั่นเองนะครับ วันนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเป็น EP ที่พิเศษสุดๆนะครับ ผมได้ทำการเหมาไปเรียบร้อยครับ วันนี้ผมต้องเชิญกูรูนะครับ ซึ่งเป็นผู้ช่ำชองในพื้นที่อ่าวแสมสารแห่งนี้นะครับ สวัสดีครับคุณนัทครับ
สวัสดีครับคุณการครับ
โอ้คุณนัทวันนี้อากาศแบบดีมากเลย คุณนัทจะพาผมไปปลดปล่อยที่ไหนครับวันนี้
ก็เดี๋ยวอันดับแรกนะครับผมจะพาคุณการไปไหว้พระระดับคุณการมาแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะนำเฟอร์รารี่มารับคุณการไปไหว้พระหลวงพ่อดำเลยครับ
เฟอร์รารี่เลยครับ
ใช่ครับ
นะครับ วันนี้จะเป็นวันแรกนะครับ ที่ผมได้นั่งรถเฟอร์รารี่ไปไหว้พระครับคุณนัทไป
ได้ครับไปเลยครับ ไปครับเฟอร์รารี่รอแล้วครับคุณการ
ไหนครับ
นี่ครับ
นี่เหรอครับเฟอร์รารี่
ใช่ครับเฟอร์รารี่ผม
โอเคครับผมเดี๋ยวผมขับให้ไหมถ้างั้นอ่ะ
ไม่ต้องครับเดี๋ยวผมขับให้
โอเคโอเคได้ครับ โอ้โหโช้คสุดยอดครับทุกคน เฟอร์รารี่ที่นี่โช้คสุดยอด ถ้าใครมาที่นี่นะครับใครชวนขึ้นเฟอร์รารี่อย่าเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าเฟอร์รารี่ของเขาคืออย่างนี้ครับ
แสมสารเป็นชุมชนเก่าแก่นะครับเราอยู่กันมา100 กว่าปีแล้วครับส่วนมากเป็นพื้นที่ที่ติดชายทะเลครับจะเรียกว่าแหลมแสมสารครับ แหลมแสมสารก็เป็นพูดง่ายๆคือหมดแผ่นดินแล้วครับ
แล้วที่ว่าคุณน่าจะพาผมไปไหว้หลวงพ่อดำอะครับอ๋อ
คนแสมสารจะนับถือเรียกว่าเป็นพระประจำหมู่บ้านได้เลยครับ
ให้หวยแม่นไหมคุณนัท
ส่วนมากจะขอพรแล้วได้ที่ต้องการครับ เป็นพระเกจิติด1
อ๋อ
ใน 10ของประเทศนะครับ
คุณนัทเคยขออะไรไหม
เคยครับ
ขออะไรครับ
<laughs> ก็ขอแล้วสมหวังครับสมหวังทุกครั้งเลยครับ
ขอสมหวังใช่ไหม ตอนนี้นะครับเราสองคนนะครับอยู่หน้าวิหารหลวงพ่อดำนะครับและตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดนะครับของบริเวณพื้นที่แห่งนี้นะครับสามารถชมวิวได้สวยมากนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเราสองคนไปกราบไหว้หลวงพ่อดีกว่าครับ
ได้ครับ
อยากจะอธิษฐานขอพรเยอะมากเลยครับปีนี้
ได้ครับผมเชิญครับ
นะครับต่อที่แท่นเทียนเพื่อไม่ให้ลมมันพัด
เอา104เนี่ยครับ แล้วก็108
หลวงพ่อดำหลวงพ่อสวยมากผลถาวรขอให้เจ้าภาพมีสุขภาพแข็งแรงมีปัญญาบารมี
ตอนเข้าไปแรกอาจจะรู้สึกร้อนนิดนึงนะครับแต่ตอนออกมานี่มันเย็นมากเย็นสบายครับ
อาชีพพื้นเพเดิมส่วนมากจะเป็นประมงหมดครับ แล้วก็มาต่อยอดเปลี่ยนกันเป็นท่องเที่ยวบ้างอะไรบ้างครับเป็นโฮมสเตย์รีสอร์ท ดำน้ำครับที่เป็นหลัก
โดยมากมันมีเกาะอะไรบ้างครับ
เกาะแสมสาร
อ่า
เกาะขาม
อ่า
เกาะแรด
เกาะอย่างเงี้ยครับเกาะ
เกาะแรดครับใช่ครับเกาะแรด
<laughs>
เกาะจวง
อืม
เกาะยุ้งเกลือ
อ่า
นะครับโรงโขนโรงหนังแล้วก็เกาะจานครับแล้วไกลออกไปอีกก็คือเกาะสันฉลามแต่เราจะเรียกภาพรวมโดยก็คืออ่าวแสมสารครับ โอเคครับคุณการเดี๋ยวเราหลังจากที่ไหว้พระขอพรมาเสร็จแล้วเดี๋ยวพามาดูตลาดสดแสมสารของเรานะครับ
ครับ โอ้ออกทะเลเองเลยไหมครับ
จะเป็นของที่แสมสารเลย ของเรือประมงที่นี่เลยค่ะ
โอ้โห หอยนี่ใหญ่มากผมเข้าใจว่าหอยใหญ่ๆนี่มีอยู่ที่ใต้อย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะที่นี่มีใหญ่กว่านี้ก็มีค่ะ
ตัว20 บาทเองครับทุกคน
ใช่ครับ
ผมมี300อ่ะ
ได้เดี๋ยวจะแถมให้
300เลยครับ300เลยต้องโดบเลยครับช่วงนี้
ปูม้าเราทีเด็ดนะ
เป็นอยู่เลยครับ
ใช่ยังหนีบได้อยู่นะเอานี้พี่แอร์ได้ค่ะแต่ว่าพัตเตอร์ยาวหมดแล้ว
โอ้โห นี่นะครับนี่เป็นแม่ค้าแสมสารนะครับ
พัตเตอร์ยาวหมดแล้ว
นอกจากจะเขาจะมีความสวยในแบบฉบับแสมสารนะครับปากเขายังแบบอย่างนี้ด้วย300แถมปูได้ไหม
มีเริ่มโหดแล้ว
ที่เด็ดที่สุดของที่นี่คืออะไรครับ
น่าจะเป็นปู
อืม
หอยนางรมหลายๆคนไม่รู้หรอกว่าแสมสารมีหอยนางรมแบบนี้คือเป็นเด็กในชุมชนที่หามาให้เราขาย
อืม
มันเป็นการสร้างรายได้ในชุมชน
โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยโอ้ถ้ายังไงนะครับทุกคนอย่าลืมมานะครับเพราะว่าที่ตลาดชุมชนแสมสารที่นี่นะครับมีอาหารทะเลสดๆเยอะมากนะครับแล้วก็เนี่ยครับมาที่ร้านนี้ได้เลยครับชลพัฒน์ซีฟู้ดครับร้านนี้นะครับนอกจากแม่ค้าจะสวยแล้วครับแล้วก็เนี่ยแถมเยอะแยะเลยเนี่ยผมซื้อหอยแถมปูอีก
เพราะว่า
แถมเครื่องอีก
ต้องอย่าลืมนะครับกลับมาซื้ออาหารทะเลสดกลับบ้านนะครับ
หลักๆในคนที่มาแสมสารนะครับเขาก็จะมาเที่ยวทะเลครับเที่ยวทะเลครับมาพักผ่อนนะครับก็ไปเที่ยวเกาะด้วย
ผมอ่ะขอขับเรือได้ไหม
ได้เลยครับ
เขาต้องมีใบอนุญาตอะไรไหมครับ
มีใบในท้ายครับเขาจะเรียกใบในท้าย ครับผม
แต่ผมไม่มีผมขับได้ไหม
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามีกัปตันอยู่แล้วครับก็อาจจะให้ช่วยขับให้นิดๆครับ
แล้วผมก็ได้มาขับรถเฟอร์รารี่นะครับ โอ้มันเป็นอะไรที่ลุ้นระทึกมากครับขับรถเฟอร์รารี่ลงเขา ทุกคนครับตอนนี้เราสองคนนะครับได้กลับมาที่ท่าเรือซีวิวแสมสารแล้วนะครับ
ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาไปตกปลานะครับตกหมึกนะครับแล้วก็โอมากาเสะกลางทะเลนะครับหลังจากโอมากาเสะเสร็จเดี๋ยวพาไปดำน้ำต่อครับผม
มีงมหอยด้วยไหม
งมหอยเดี๋ยวต้องรอหลังจบรายการครับ
โอเคแต่เนี่ยคือดำน้ำเนี่ยผมไม่เคยดำน้ำมาก่อนเลย
ครับ
ผมดำน้ำไม่เป็นมีใครสอนไหมครับ
เดี๋ยวทางเราจะมีทีมงานนะครับสตาฟนะครับคอยดูแลนะครับแล้วก็สอนการใช้อุปกรณ์ทุกอย่างเลยครับ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยครับ ทุกคนครับผมเชื่อว่านะครับทุกคนคงมีความเครียดมากเลยนะครับช่วงสภาวะโควิดอย่างนี้นะครับหลังจากคลายล็อกดาวน์รอบนี้นะครับผมตั้งใจจะพาทุกคนนะครับมาคลายเครียดกันทุกคนพร้อมปลดปล่อยกับผมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วครับไปกันเลยครับ ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับอาจารย์กุ้งนะครับอาจารย์กุ้งเนี่ยในแสมสารนะครับถือว่าขึ้นชื่อมากๆเอาได้ปลาอีกแล้วครับ โอ้ยปลาเยอะมาก นี่ปลาอะไรปลาอาจารย์
อันนี้คือปลาทรายขาวครับผม
ปลาทรายขาว
ปลาทรายแดง
อ๋อ สมคำล่ำลือครับเขาบอกว่าอาจารย์กุ้งอ่ะเป็นคนที่ตกปลาตกหมึกเก่งมากนะครับในอ่าวแสมสารใครมาที่นี่ต้องมาหาอาจารย์กุ้งครับ
ลมเบาๆกว่านี้นิดนึงปลาจะกินดีครับผมวันนี้มันมีลมมีคลื่นหน่อยครับปลาไม่ค่อยกินแต่ก็พอตกได้
นี่ขนาดปลาไม่ค่อยกินแล้วครับกินเบ็ดมาแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยว ผมขอลองให้อาจารย์กุ้งลองสอนผมตกปลาหน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
เฮ้ย อาจารย์ได้แล้วเฮ้ย ปลาเก๋าอาจารย์ เฮ้ย โอ้ทุกคนนี่ปลาเก๋านี่ครั้งแรกเลยครับเนี่ย เฮ้ย ทุกคนได้ปลาเก๋าอะ โอ้นี่ครั้งแรกในชีวิตนะครับสเปนสตาร์อย่าโกรธผมนะครับวันนี้ผมแค่มาทำรายการนะครับผมก็อยากให้คนมาเที่ยวทะเลเฉยครับ โหทุกคนวันนี้ได้ปลาเยอะมากครับมากับอาจารย์กุ้งไม่ผิดหวังจริงๆนะครับวันนี้มีปลาอะไรบ้างครับที่ได้ครับอาจารย์กุ้งครับ
นี่คือปลาสีขนนะครับ
ปลาสีขน
ใช่ครับ
ครับ
กินดิบก็อร่อยมากเลยครับ
โอ้ครับ
ครับ อันนี้ก็คือปลาเก๋าแดงนะครับหรือว่าปลากุศลาดแดง อันนี้เราก็จะทำซาซิมินะครับปลาตัวนี้
กุศลาดแดงครับมันเป็นปลาที่แบบโอ้โหมันถ้าในจังหวัดชลบุรีนะครับคำว่าปลากุศลาดนี้เป็นปลาที่หายากครับแล้วก็แพงมากนะครับ
วิธีทำนะครับทีแรกเราก็จะเอาไล่เลือดของมันก่อนนะครับเพื่อว่าไม่ให้เนื้อปลาเสียไม่ให้มีกลิ่นคาวนะครับ
ล้างกับน้ำทะเลเลยครับ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดโดนน้ำจืดแล้วเนื้อปลาจะเสียครับ
อ๋อครับ
ต้องอยู่กับน้ำทะเลจะดีกว่าครับเนื้อปลาจะใส
วันนี้เรามากิน โอมากาเสะครับต้องอยู่ที่ว่าเชฟกุ้งเขาจะพาเรากินเมนูไหนนะครับ
นะครับเนื้อมันจะขาวนะครับ
เนื้อใสมาก
ทุกคนนะครับก็คือจะทำโอมากาเสะนะครับ ปลาเก๋าแดงเราก็จะทำ หรือว่าซาซิมิให้กินนะครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีมาแล้วครับซาซิมิพร้อมเสิร์ฟครับผมคุณการ
ขอบคุณมากครับผม
นะฮะ
วันนี้นะครับผมจะได้กินปลาเก๋าแดงนะครับซาซิมินะครับแล้วเมนูนี้นะครับเป็นโอมากาเสะนะครับน่าจะเป็นลาบนะครับซึ่งจานนี้นะครับมันเป็นจานที่ผมได้ตกเองกับมือแล้วผมขออนุญาตชิมเลยได้ไหมคุณโน้ต
ได้ครับเชิญครับ
ผมขออนุญาตชิมไอ้นี่เก๋าแดงก่อนเลย
อันนั้นที่เด็ดสุดครับปลาเก๋าแดง
มีวาซาบิด้วยครับทุกคน
ภัตตาคารนี่หลายตังค์นะครับหลักพันมีแน่ๆครับ
เนื้อแบบ เนื้อ
เป็นไงครับ
ละมุนลิ้นอ่ะ
ละมุนลิ้นละมุนลิ้น
อธิบายไม่ถูก เนื้อหวานมากครับจริงๆมันสดมากอ่ะมันอธิบายไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวผมขอชิมปลาที่ผมตกมาเองกับมือครับ นี่คือปลาเก๋านะครับ วันนี้เป็นลาบนะครับ
ครับ เป็นไงครับ
สุดยอดมาก
นี่แหละครับของสดมันจะเป็นอย่างนี้
อีกสักพักนะครับเดี๋ยวครูโน้ตนะครับจะพาผมไปดำน้ำนะครับครูโน้ตนะครับเป็นครูสอน free dive นะครับเป็นครูสอนดำน้ำถ้าใครจะมา free dive นะครับที่แสมสารนะครับจะมีครูโน้ตแค่คนเดียวนะครับที่สามารถดำน้ำแบบ free dive ได้นะครับเลยอยากจะให้ครูโน้ตนะครับแนะนำหน่อยครับว่าการดำน้ำนะครับมีกี่ประเภทครับครูโน้ตครับ
การดำน้ำของเรานะครับก็จะมี3ประเภทนะครับ
ครับ
ดำน้ำตื้น snorkeling นะครับต้องคือต้องใส่ชูชีพ นะฮะใส่ตลอดเวลานะครับสำหรับผู้เริ่มต้นในการดำน้ำนะครับแล้วก็ถ้ามีมืออาชีพนิดนึงก็คือเขาเรียกแบบ free dive แบบที่ผมดำนะครับก็จะมีแบบแค่ตัวเปล่ามี mask snorkel แล้วก็ฟินนะครับไม่มีชูชีพนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะสามารถลงน้ำได้ตั้งแต่0 เมตรตั้งแต่ผิวน้ำจนถึง131 เมตรนะครับ
131 เมตร
ใช่ครับซึ่ง แชมป์โลกที่ทำได้อยู่ตอนนี้คืออเล็กซี่เมอร์ชนอฟครับชาวรัสเซีย
โอ้นี่คือแชมป์โลกใช่ไหมครับแล้วคุณโน้ตเคยดำลึกได้สุดกี่เมตรครับ
นะฮะ ใช่ครับแชมป์โลก ลึกสุดที่ผมทำได้คือในแสมสาร34 33.4 ครับ
นี่มันลึกมากเลยนะครับ
อีกประเภทหนึ่งเป็นดำสกูบ้าครับ
ครับ
สกูบ้าก็จะเป็นจะมีเคยเห็นไหมครับที่ว่าดำแล้วแบบจะมีแท้งอยู่ข้างหลัง
อ๋อที่เหมือนถังออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่แหละครับอันนั้นเขาเรียกดำสกูบ้าครับไดหนึ่งสามารถดำน้ำได้ 45 นาที
อืม
ครับถึง 1 ชั่วโมงแต่ละครั้ง
หาได้ที่แสมสารนะครับแล้วก็วันนี้คุณโน้ตจะพาผมไปดำน้ำแบบประเภทไหน
เพราะคุณการยังไม่ได้เรียนมาแต่ว่าวันนี้น้ำค่อนข้างมีกระแสแต่ผมแนะนำให้คุณการดำ
ครับ
snorkeling
อืม
นะครับใส่ชูชีพใส่แว่นตา
ครับ
แล้วข้าม snorkel ดำดูปะการังไปเรื่อย
อยากให้คุณโน้ตฝากทุกคนที่ชมหน่อยครับถ้าใครอยากจะมาดำน้ำเนี่ยจะต้องมาติดต่อที่แสมสารติดต่อกับใครอะไรยังไงครับ
ได้ครับได้ครับถ้าสนใจจะดำ freedive นะครับผมก็แนะนำให้เข้าไปดูในเพจนะครับซึ่งเป็นเพจของผม Dive King Freediving นะครับถ้าเป็น Facebook ส่วนตัวก็อรรถพลสุวารีนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษครับ
คำที่เขาว่าอ่าวแสมสารมันสวยน่าดูครับผมอยากจะรู้จริงๆว่ามันสวยขนาดไหน
วันนี้ผมจะพาคุณการมาที่หน้าเกาะจวงนะครับบริเวณหน้าหาดนะครับซึ่งเป็นน้ำตื้นๆนะครับข้างล่างก็จะมีปลานิโมปลากาบลายเสือนะครับ
ครับ
ก่อนที่เราจะลงน้ำนะครับผมขออนุญาตสอนคุณการใช้อุปกรณ์กันนะครับก็จะมีของคุณการก็จะมีชูชีพ
ครับ โอ
มี
้
หน้ากากมีท่อ
ครับ
snorkel แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตสอนการใส่ชูชีพก่อน
ครับ
จุดล็อกก็จะมี
ครับ
5 จุดนะครับหน้าอก สายรัดเป้านะครับ
อุ้ย ครู ครูคิดอะไรกับผมปะเนี่ย
ไม่ได้คิดแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยครับผม
โอเค คุณโน้ตจะพาผมไปหาหอยนมสาวครับเดี๋ยวเราไปดูหอยนมสาวดีกว่าว่าใต้ท้องทะเลมันจะ เจ๋งขนาดไหนไปคุณโน้ตไปครับผม
ไปครับลุย
Let me show you something. วันนี้เป็นวันที่ผมได้รู้สึกแบบปลดปล่อยแบบที่สุดเลยครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่นัทมากเลยครับถ้าจะมาสัมผัสบรรยากาศในการปลดปล่อยของผมอย่างเงี้ยจะต้องมายังไงครับพี่นัท
ได้ครับ ก็เชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวที่แสมสารกันนะครับ ชุมชนแสมสารเป็นชุมชนที่ต้นแบบนะครับในการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ ใกล้กรุงเทพด้วยครับ ไม่ไกลมากนะครับ100 กว่ากิโลนะครับ ก็สนใจมาดำน้ำนะครับ ตกปลาตกหมึกนะครับ ติดต่อที่ซีวิววิลล่าได้เลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ 1-6 ท่านนะครับ จะอยู่ที่ 3,500 บาทครับผม
แล้วถ้ามาจากรายการเคาะประตูบ้านเนี่ยพี่นัทลดให้ไหม
มีส่วนลดให้แน่นอนครับ
อ้าวทุกคนอย่าพลาดนะครับใครมาที่นี่ครับต้องบอกว่ามาจากรายการเคาะประตูบ้าน by Pokinwanit นะครับ
ครับ
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่นัทจริงๆครับอยากจะให้
ไทยเที่ยวไทยกันครับ คนไทยเรามาเที่ยวในสถานที่ไทยที่มัน Amazing มากๆนะครับ EP นี้ก็ถือว่านะครับผมได้พาทุกคนมาปลดปล่อย เพราะผมอยากจะปลดปล่อยจริงๆนะครับ แต่ก็ EP หน้านะครับจะมีทีเด็ดกว่านี้อีกนะครับแต่เป็นทีเด็ดอะไรนะครับ ต้องฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ วันนี้ผมแล้วก็พี่นัทนะครับ ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ